เนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าเรื่องตัวนี้ก่อนนะบ่ถ้า FC ถามมาหลายเลย
โดย
FC ยันรอลุ้นรอเบิ่งนะ ถามมาก่อนพี่น้องอันน่ะ จะถามทางภาคส่วนทางเฮือนเฮานี่ยังขาดงบส่วนใดแน่นี่
เทพื้นก็ยังงบ เก็บก็ยัง
โบกสาบก็ยังเทพื้นก็ยังตอนนี้คือมีแต่งบก่อเนาะ
โดย
โอ้บานประตูได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้บานประตูนี่คือมีแล้วเนาะ
โดย
โดย
หลักๆสุดตอนนี้ก็ยังเทพื้นกับ โบก เนาะ พวกสีพวกหยังนี่คือสียังเนาะ
ยัง
มาแจ้งข่าวดีเด้อ ว่ามีทางสาวมุกดาทางผู้ใหญ่ทางสาวมุกดาเนาะเพิ่นก็ สมทบ เรื่องสีบานประตูมาทางเฮือนเอื้อยแตว
โดย
สีทาไม้เนาะแต่ว่าทาง
โดย
สีภายในหรือว่าสีในบ้านนี่ยังอยู่พี่น้องเลยเนาะตอนนี้ได้แต่
สีทาประตูหน้าต่าง
สีทาบานประตู
กับทักทายสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาทาบ้านเฮาอีกแล้วเนาะวันนี้ทางเบาทาก็ได้มี ข่าวดีมาแจ้งทางสาวแต๋วเพิ่นมื้อนี้เนาะ โอเคเนาะทางเบาทาก็สิได้เข้าไปทักทายสำบายดีทางสาวแต๋วเพิ่นก่อนเนาะ มานำกันสองคนกับสาวมุกคือเก่า สำบายดีเด้อทั้งสาวมุกเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดย
เลย
<laughs> อากาศเย็นเนาะ
หนาวพี่น้องเลยเนาะ
โดย ขอตัวไปหาทักสาวแต๋วเพิ่นก่อน ก็ สำหรับพี่น้องเลย มันสร้างมันกันเนาะ เต้ ติดปกแก้วเรียบร้อยอัน ไม้พอสมควรดีอันนี้ เต้ เสียแล้วน้องพอสร้างนี่สบายดีแล้วพอสร้างเด้อ หน่อยป้าตะคุงเลยเนาะตัวนี้ อ้าววันนี้มาลุยแต่เช้าเนาะพอสร้าง
อ๋อกำลัง
<laughs> สบายดีเด้อพอเด้อ
สบายดี
โอ้ย ของกระขันเรียบร้อยเนาะอันนี้คักดีซองแก้วยังก็ ใส่ หอบเลยทางนี้กะ งามดีอันนี้ สร้างยังบ่ทันมาครบที่พอซะ
ยัง
ทางนั้นกะ เบิ่งทางนั้นก่อน ทางสเตลบันเฮ็ดอย่างนี้นะ ป้อนเขาลูก จกบ่น่ะป้อนจก
แม่น
สบายดีเด้อทางสเตลนะ
โดยสบายดี
โดย แซ่บบ่ล่ะยังน่ะ ย่านบ่น่ะ
มะลิ ได้อ่ะนี่สิได้แม่แต่
เพิ่นมาอันนี้บ่น่ะเพิ่นมาซื้อสบายดีเด้อทางนั้นเนาะ
พักน้ำพวดแน่
โดยสบายดีเด้อทางตุ้แม่เนาะ
แม่น่ะเมื่อปลูกคือกันว่าสิ
โอ้เมื่อปลูกบ่
เมื่อปลูกแล้วว่าโอ้ยคือว่าหลายแถวตอนนั้นสะจอยเอ้ยว่ะ
โดยกกหลอกเหล่าเฮืองเนาะ
แม่
แม่เมื่อปลูกไว้
มันสิงามก่อนค่ะ มันเป็นหากะหวานก่อนว่าบัดนี้มันคือมัน
โดย
นั่นแหละมันใหญ่แหละ
บัดยามมันออกหลอกเนี่ยบ่ได้ว่าเอาเต็มไปเลยนี่เราปลูกใส่
เออบัดพูดแล้วมันใหญ่พูดแล้ว
แม่ เต็มเบิดเลย ใส่นี่ ใส่ซ่องลมเพราะมีพี่น้องเลย คักมันยังอัน มีซองลมพร้อมนอกภาษาอันนี้ คักอีดีอันนี้ ใช่ นี่ว่าคักพ่อแม่พี่น้องเลย มีซองลมพร้อมได้สมุกเลยนะ เนาะ
สบายดีเด้อทางทางเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราขับไปเบิ่งข้างในก่อนพี่น้องเลย
ทางนี้มันเนาะผสมปูนอยู่ ป้ายมันเข้ากันก่อนบ่นี่น่ะ
แม่น
เข้ากันก่อนเนาะจังนั้น โอ้ทางพ่อสาวแตวเพิ่นมาล่ะ เอาป้ายมันนั่นเฮาจังนั้นเนาะ ปูนสอบหนึ่งต่อไส้จักกันนั้นจักรถ
สอง
สองรถ สบายดีเด้อพ่อเด้อ
สบายดี
มาได้ทางไหนเด้
โอ้ยมาแต่ก็หากับข้าว
ได้
ไปพูดทอดพูด ได้เข้า
ทางพ่อสาวแตว
เข้าไปกับ
เก็บข้าวเฮ็ดหยังน่ะพ่อ
ฮะ
ครับเก็บข้าวเฮ็ดหยัง
บุญ
บุญกองข้าวบ่
โดย
โอ้ เก็บแบบใดอันนี้น่ะ
เขาเนี่ยเงินฮะ
เก็บแบบใดนี่เก็บข้าวน่ะ
เก็บไว้บุญนี่แหละ บุญบ้านหนองชัยนะ
อ๋อ อยู่บ้านบ่าวถาบัดเพิ่นสิเอาข้าวมาโฮมกันนะมาโฮมกันอยู่พี่
บุญ ห้องก็ห้องอยู่พุ่นแล้ว
อ๋อ
มือไปแล้วก็เขาก็ถือไป
โอ้โดย
เขาแน่เขาขู่นึงเงิน10,000
ข้าวคู่หนึ่งเงิน10,000
โดย
โดย น่าสะเนาะ เย็นเนาะพ่อเนาะ <laughs> นะ
โดย
หรือว่าดำเนินการไวเตอะ ทางบ้านสแตลก็ ขอหอบบ่เลย หาก็ได้จังมือก็ทางพอสร้าง
หืม
ได้จังมือหามือหกมือนี่บ่
จังมืออะไร มานี่เหรอ
หามื้อนี่บ่ หาก็ได้หามือ หามือได้หลายครับนี่หรือว่าโอ้สมควรเด้นี่ ทิศหนึ่ง
มื้ออื่นนี่บางที่นะมื้อ
เบอร์นี่จักว่าก็หอบเบิดได้จักเนาะพอสร้าง
อันนั้นแหละจังว่าบางที่ล่ะ
<laughs> เราลุ้นกันต้องเบิ่งเนาะ
เอาปิดจ็อบมื้ออื่นเลยบ่
จังว่า
<laughs>
ว่าก่อน
บางที่เพิ่นว่าบางที่ขอยย่านปิดจ็อบอยู่ผู้อื่นก่อนี่
ว่ามื้อนี้เนาะยันแล้วอยู่พอเนาะ
อืม
แล้ว
มื้อนี้ก็ ไปสายนี่เนาะ
มันสิแล้ว ใจนะมาแล้ว
อืม แม่
แล้วก่อนบ่
มันจะเฮ็ดบ่แล้วก็มี
ใจแล้วก่อนเนาะ
<laughs> ก็เว้าให้กำลังใจตัวเองแหน่เนาะพอสร้างเนาะ
กำลังใจตัวเองแน่
ยังขาดผู้หนึงว่าทางที่ยังเห็นคนหนึง
<laughs>
ยัง
เออยังตัวนึง
ของก่อสร้างเพิ่นเนาะ อันนี้เทคานแล้วเรียบร้อยแล้วเหรอวะ
ตะกี้มันอยากยากนำเทคานเนาะพอสร้าง
อืม
มานี่เอาเทคานแล้วบ่
คันเทคานแล้วก็หลายคนก็สิไว้อยู่แล้ว
แม่นสิไวดอกบัดนี้
สองคน
โดยพอก่อนทางนั้นก็เจาะแล้ว อันนี้มันอีกหน่อยหนึง ก็เจาะ อ้อมบริเวณบ้าน แม่นเจาะเรียบร้อยบัดนี้ เข้าทางในก็ จ้ะ เข้ามาทางในโดดอุ่นนี่ดีนี่ เนาะอันนี้ สมมาเพิ่นว่าเฮือนก่อดีนี่ <laughs> ยามหนาวแต่พออยู่เฮือนก่อ
เออ
มันยามร้อนเด้
บ่อยากบ่ได้ละยามนี่เนาะ
<laughs> แม่น ยามร้อนน่ะ ต้องขายประตูหน้าต่างแล้ว นอนกัน สองแก้วก็เพิ่นตั้งงามงาม ตั้งคักก็ดี
คักบ่
แม่น
สบายดีเด้อทางบ่าวทา
โดยสำบายดีเนาะ สมุก เพิ่นก็สิแกะอันนี้แล้วสมุกเอ้ยบัดนี้ แกะแบบแล้วมานี่ออกไว้ขับสิออกเด้อสมุกเด้อ เพิ่นสิแกะ
เราคนออกทำไมจะหอมเลย จะหอมตัดอาของบุ
บอกแก้ว มีหกอันแน่เนาะพอสั่ง
พวกกัน
ครูได้แล้วว่าบัด
<laughs> เพิ่นตั้งบอกแก้วนี่งามคักดีเนาะ
ฮะ
งามคักดีสิเนาะ
งามบุญ
สร้างบางคนก็อยู่ในบ้านนี่เพิ่นว่าตั้งยากได้แบบนี้พอสร้างไง บ่คือเฮ็ดตั้งเป็นเดียเป็นอันนั้นโลดเพิ่นว่ามันสำบายเพิ่นว่า ตั้งไว้ที่มันยากยากนี่นะ
อันนี้เพิ่นทำงานทางนี้เนาะ
แม่นคัก
พอดี เพียงก็ขอบประตูเลย
แม่นต้อยอยู่สมุก ไป
ไม่งัดแข้งก็แข้งดอก ก็ตีแม่เขาไม่แข้ง
หกอัน
ฮะงัดอย่างนี้แข้ง
เลย ตัวใหญ่
นี่กระปูใหญ่เนาะ
ยากจะได้เนาะ
ใส่เด็กแสลงเนาะเนาะ
แข้ง
นี่ต่อ
อยากแพ้คอนตีได้เนาะมัน ยันลำหักนะ
หักแล้วว่านี่หัก
หาน
คนตีห้าคน นี่คุณทางคนทางเรา
อืม
มีคนตีแบบนี้เนาะ
พอสร้างเป็นได้อย่างได้มาเนาะ เครื่องอุปกรณ์บ่
อุปกรณ์เฮ็ดเรือนเนาะ เป็นกระสอบนึงไงเนาะ
เครื่องมือเลย
จะตัวอยู่แล้วต้อง
ใช่ไหม
ให้กระแตว่าเป็นไฟใช่ได้ผู้ไล่ไก่พุด
ตัว
พุด อ้า
เก่งนะบิดตีพาเก่ง
โอ้ มวยเบ็ดเป็นชาวกันเนาะ
ก็ตะปูเติมโหด
หนึ่ง
สอนกันเข้ากันคักก็ดีเนาะ
แล้วมันก็ออกมา มันบ่อ้า เขาไอ้เหี้ย นักแปดนี่นะ
ชอบเขาแป้ง
ทางนี้กันนะ โอ้ยากนี่เนาะอันนี้
ดอกนี่อีกบอก
เออยังคาอยู่ จนเมื่อยเนาะ <laughs> ยังไม่อยากออกมานี่
แม่ง ตี เราปวดตะปู
เอาใหม่มา
เรียบร้อย
รถหุบไป ต่อเนี่ยอะไรต่อเนี่ย แล้วก็ไป
ได้กระปุกใหญ่อยู่เนาะได้กระปุกแปะ ไปเสีย จ้ะหวยแล้ว ธุรกิจ ให้ลูกใหม่บ่ลูกสองโต ໂອ້ ສາວແຕ໋ວໄປໃສອີກເດ້ ຈັບຜ້າເປັນຕາຢ້ານແທ້ນີ້ <laughs> ບໍ່
ໃຫ້ເຂົາປາ
ອໍ ພໍໄດ້ລົມເຂົ້ານີ້ເນາະ ພໍ່ຊ່າງເນາະ. <laughs> ພໍ່ຊ່າງເພິ່ນວ່າ ມື້ນີ້ມື້ອື່ນກໍໜ້າຈະແລ້ວເພິ່ນວ່າ ບໍ່ແລ້ວກໍລໍລຸ້ນນຳກັນ ເພາະວ່າຍັງເຫຼືອຮອບມານີ້ ຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ແກະໄມ້ຄາ ຕົວນີ້ອອກງ່າຍແນ່ຕົວນີ້. ຄົນທຸກຕົວ.
สบายดีทางไงแต่
เอ้ย
หน้าขาวเด้อเฮ้ยมื้อนี้เฮ้ย
เนาะ
โอ้ ทาครีมยังใช้ได้ครีมเอามาให้นะ
ใจอยู่
ใส่ได้ เช็ดให้มันทั่วเนี่ยมันขาด <laughs>
อืม
เพราะมันเป็นเส้น
หน้าเริ่มขาวให้เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยธรรมดาแล้วเนาะเออแล้วมันเป็นช่วงแล้วนะผมมั่นใจนะ พี่น้องมาทามันมืด
ติดหนีไว้ก่อน
ฮะ
ช่วยๆจังอาบ
ติดหนีไว้ก่อนมาซัน
<laughs> มันเย็นเลย
ปากกระบ่าวกระบอกละ
มันหนาวเนาะ
ว่าทามืดได้ว่าทาต้องมาพี่ได้
หมอแจ้งอยู่สามมุก
แจ้งอยู่บ่
โดแจ้งอยู่
มันสะท้อนแสงได้ของเบิ่งนะ
สบายดีเด้อสาวเลยสบายดี
เอา สบายดี
เนาะ
เลยกินแล้วข้าวเช้านะ
ยังอยู่
ยังอยู่
เลย
โอ้
โอ้
ยังอยู่กิน
มาเกี่ยงนี่
ไม่ยังหนาวบ่บ่ใส่เสื้อแขนยาวอันนี้
บ่ บ่ทันนะ
อาบน้ำบ่สาวแต๋ว
ติดหนี้เราว่ามื้อนี้
โอ้ช่วยๆกัน
เก่งเนาะอาบน้ำซุมื้อ
เด้อ
กินหนีไว้ก่อนนะ
ติดหนี้ไว้ก่อนเราอะ
บ่หนาวแต่น้ำมันเย็นเลย
อืม
ยังเปิดหน้าใหม่เนาะเทว่าเนาะ
ไปย้อนดินบล็อกกัน
ไปย่อดินบล็อกก่อน
เลย
โอ้ไปย่อดินบล็อกให้เหือออกแล้วจังค่อยอาบว่าซั่น
แม่น
คือว่าสิซื้อบล็อกแก้วบ่วาน <laughs> ไปก็ไปใช่ไปพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวให้เราออกแฮงก่อน มื้อนี้
โอ้ย สำหรับออกกำลังกายครับเนาะ
เลยเดี๋ยวออกกำลังกายก่อนเนาะให้เราออกแฮงก่อน
ยกเบ้าเฮ็ดแล้วแต่ยังคือตัวหนักๆยังบ่ทันยอ
อืม
แต่
ตัวละ
ให้เราออกกล้ามก่อนซะพี่น้องเลยเนาะ
พักคือเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปเอา
จับใหญ่แล้ว
กล้ามใหญ่
กล้ามเป็นมัดๆอะเนาะสาวแต๋ว ตั้งแต่เฮ็ดเรือนนี่
เรามีแต่ย่อของหนักเนาะ
โดย
อ่ะป้าสวัสดีให้ทั้งเอื้อยเพิ่นไปสัมผัสข้างในก่อนพี่น้องเลย
โดย
มือ ห้องน้ำ
<laughs>
เขามันก็อยู่อยู่บ่ค่ะ
แล้ว อ๋อตะ
เด้อแต่เพิ่นมากว่าบ่ได้ได้ค่ะเพิ่นน่ะ เรียบร้อยแล้วได้น่ะ ไวซับ
โดย
เพิ่นว่า อีก2มื้อเพิ่นน่ะเฮือนจาน ว่าสิถามสาวแตวอยู่ เนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าเรื่องตัวนี้ก่อนนะบ่ถ้า FC ถามมาหลายเลย
โดย
FC ยันรอลุ้นรอเบิ่งนะ ถามมาก่อนพี่น้องอันน่ะ ไปถามทางภาคส่วนทางเฮือนเฮานี่ยังขาดงบส่วนใดแน่นี่
เทพื้นก็ยังงบ ดินก็ยัง
โบกสาบก็ยังเทพื้นก็ยังตอนนี้คือมีแต่งบก่อเนาะ
เลย
โอ้บานประตูได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้บานประตูนี่คือมีแล้วเนาะ
เลย
โดย
หลักๆสุดตอนนี้ก็ยังเทพื้นกับ โบก เนาะ
เลย
พวกสีพวกหยังนี่คือสียังเนาะ
ยัง
ถือว่ายังหลายอยู่สายนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เลย
โดยเอาถือว่ามื้อนี้ก็
ฮะ
มาแจ้งข่าวดีเด้อ ว่ามีทางสาวมุกดา ทางผู้ใหญ่ทางสาวมุกดาเนาะเพิ่นก็ สมทบ เรื่องสีบานประตูมาทางเฮือนเอื้อยแต๋ว
โดย
สีทาไม้เนาะแต่ว่าทาง
โดย
สีภายในหรือว่าสีในบ้านนี่ยังอยู่พี่น้องเลยเนาะตอนนี้ได้แต่
สีทาประตูหน้าต่าง
สีทาบานประตู สีทาไม้เฮา
แม่น
โดย ยิ้ม <laughs> ดีใจบ่
โดย
โดยแบบว่า
พอแล้วนอนบ่หลับเมื่อคืน
โอ้ เป็นได้คือว่านอนบ่หลับ
2 โมงแจ้งเลยนอนบ่หลับ
อืม
จักว่า
คิดหลายว่าจักบ่
บ่ จักว่ามีแนวแบบบ่งบอกเพิ่นก่อนเลยไปจักเนาะตื่นมาก็ได้รับข่าวดีเลยเนาะ โดยดีใจนำเนาะก็มีแต่ว่า เดี๋ยว บ่ฟ้าวบอกซะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยซื้อมานำหลังเนาะตัวนี้
โดย
ตอนนี้ก็คือมาแจ้งข่าวดีลาวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เราว่าเรานอนบ่หลับเมื่อคืนนี้บ่ฮู้ว่าเจ้าของอันสิได้ข่าวดีจักเนาะนอนบ่หลับ
แม่น
<laughs> เลย ลงไปลุ่มเพิ่นบ่ว่าถ้าอยากสนละวนอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปซะไป
บ่ได้ยินเนาะ
ลงไปลง
มาลุ่มกัน อันทางสีท่าไม้นี่ มืดได้บ่ทาย
อืมแจ้งอยู่สมุก
มันสะท้อน
เอาพุ่นก็ได้ครับมาเด้อเออ
พี่น้องเนาะหามุมกันหามุมกัน จังไดทางมือกล้องเฮาโอเคได้อยู่บ่
เออโอเค
เออ ทางสีนี่มักสีอ่อนหรือสีเข้มสีกลางสีไม้หั่น
เพิ่น
เมื่อใดก็ได้
แบบใดก็ได้ เอาจัดไปซะพี่น้องเนาะ
ยันว่ามัก
เดี๋ยวสาวมุกสิเลือกมาให้ซะเนาะ
แม่นยันว่ามักสีไหม้บ่หรือว่ามักสีเข้มๆกะสีดำๆอยากออกสีตับหมูบ่
มันก็มี สีเข้มสีอ่อน
แม่น
เออแต่ว่าสีไม้นี่ถ้าทาใส่ไม้นี่งามพี่น้องเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็คือบานประตูเฮาเรียบร้อยแล้วยังเหลือ
บ่มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งให้สีให้สาวแต๋วเลือกเนาะเบิ่งอยู่สมุก ให้สาวแต๋วเบิ่งว่าเพิ่นมักสีใดหั้นนะ
พอได้แบบว่าซื้อมาติดโดดเนาะ
เออ ให้เพิ่นเบิ่งว่า
ก็เลยเลือกเบิ่งกันเลย
เมื่อใดก็ได้
ได้เบิดเนาะ สีทาไม้ บ่ขึ้นบ่คะ
มีสัญญาณ
อุ๊ยอันเจ้าถ่ายวันนี้สมุก เจ้าลบแล้วบ่
บ่มันบ่แม่นสีมันเป็นกระป๋องสีซื่อนะ
อ๋อ
โปรดรอสักครู่บ่ขึ้นจักเทื่อว่าซะ
บ่มีสัญญาณ
เนาะ นี่ได้แล้วนี่
อืม
กดเข้าเบิ่งบ่ได้ซั่นบ่ทาย
โอ้ยเนาะสัญญาณนี่
โอ้นี่
อืม
เออเลือกเอาเลยนี่มักสีแบบใด ที่ มีหลายสีพี่น้องเอ้ย
สีใดก็ได้แต่บ่ขอสีแดงเนาะ
เลย
<laughs> มันก็นี่ ก็เรียกว่าปากบ่แรงบ่มีแฮงย่าง
เลย <laughs> ปากบ่แดงกับอันสีแดงมันบ่อยากคือกันเนาะบานประตูสีแดงนี่โอ้ บ่อยากคักปานใดเด้อข้อย แต่ว่าคันว่าเป็นสีไม้นี่ก็ถือสีใดก็งามเบิดเนาะแต่ว่ามันงามคนละแบบ โอ้ก่อนอื่นก็เดี๋ยวให้ทั้งเอื้อยแต๋วเราขอบุญขอบคุณไปทาง แม่อยู่ทางต่างประเทศเนาะอยู่เยอรมันเพิ่นก็บ่ให้ประสงค์ออกนาม
เพิ่นอยู่ไสก็สมุก
เยอรมัน
เออ
เป็นคนไทยเฮานี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าได้
แม่
สร้างครอบสร้างครัวแล้วก็ไปอยู่พุ่น เด้ออยู่นำลูกนำผัวเนาะ
โดยอยู่ต่างประเทศ
โดย
อ่ะให้สาวแตว
บ่ได้มีพอประตูอยู่บ่
มีเพิ่นอยู่ไหนอ่ะ
ว่าค่ะเดี๋ยวให้เอื้อยแต๋วเพิ่นขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเนาะที่ว่าเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ ที่ช่วยเข้ามาทางด้านสีทาอันไม้เฮาหรือว่าบานประตูพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆทาง เอื้อย
ทางแม่
ทางแม่เพิ่นที่อยู่ทางเยอรมัน
เยอรมัน
เออ
ขอขอบคุณขอบคุณ หลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อขอให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปสาธุ
สาธุเนาะ
คือว่ามื้อนี้ก็ได้รับข่าวดีแต่เช้าแล้วเนาะเมื่อคืนนี้นอนบ่หลับตื่นเช้ามาบ่ได้รับข่าวดีพี่น้องเอ้ยแหบเลยเสียงแหบ
เนาะ
เป็นหวัดเด้อ
เป็นหวัดเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศมันเปลี่ยนก็ ดูแลตัวเองเนาะ เพราะว่ามันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยว ลมเดี๋ยวบ่ลมพี่น้องเอ้ยเนาะทาง FC ก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อจงรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็อันนี้เนาะเพราะว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนเรื่อยพี่น้องเอ้ยโดย สำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ดีมุกดีใจนำเอื้อยแต๋วเพิ่นที่ว่ามีข่าวดีแล้วก็ทางสาวมุกดา เดี๋ยวซื้อเข้ามาให้เพิ่นเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาแจ้งข่าวดีไว้ก่อน
เนาะ
แม่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อเข้ามาให้ โดย <laughs> โอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว
โดย
ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวก่อนบัดนี้เนาะเดี๋ยวให้ทางเอื้อยแต๋วเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำเนาะเราก็ยังบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยผู้ซบก็แตกซ้ำเราก็
เพิ่นแบบ เนาะ <laughs>
<laughs> หนาวแฮงแล้วว่ะ
หายซ้ำเนาะอ่ะสบายดีอ่ะสแตว
โดย สบายดีเด้อทางเอื้อยแต๋วเด้อ
โดยสบาย
เนาะ
โดย
ดี
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องทางนี้ทางเบาตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางเบาตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องทางนี้เบาตาก็สิได้กลับคำว่าสำบายดีสำบายดี